โอกาสเอ่อวันเกิดอาจารย์ด่วนนะ
ใช่
ก็จะมา celebration อาจารย์ด่วน birthday เชิญเชิญพี่เติ้ลครับ
ไม่มีอะไรมากครับ ก็เห็นเป็นวันเกิดอาจารย์ด่วนก็เลยซื้อ อาขนมมาให้ ทั้งโค้ชด่วนเองแล้วก็ด้วย แล้วก็เด็กๆเองด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีไม่มีเวลาไปซื้อเค้กแต่เราซื้อโดนัทที่อร่อยที่สุดในเมืองบรูชมาให้
อาจารย์
ไปไหนทุกที่ก็พยายามอยากจะเลี้ยงทุกคนเนาะครั้งที่แล้วไปที่ริมินี่ก็ช่วยกับ ทั้ง gift ทั้ง เอ่อทั้งไวน์ทั้งทุกอย่าง
มาพี่เติ้ลมอบครับ
โอ้ไม่เป็นไร
เออเออเออ
ขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากๆครับ ใช่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
หวย
เบาเบาเบา
จังหวะกลางแผงแล้ว
พี่เติ้ลอยู่ได้
ครับ สู้ๆครับเกมที่เหลือครับ
ขอบคุณพี่เติ้ลครับ ก็ ขอบขอบใจลูกๆทุกคน ขอบคุณคุณหมอนะครับ แล้วก็ทีมสตาฟทุกคนนะ วันนี้ได้ให้ของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดกับอาจารย์ด่วนแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะ แต่ครูเชื่อว่า อาจารย์ด่วนคงจะประทับใจ กับเอ่อ กับการแข่งขันของพวกเรา ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ก็ตาม นะครับ แต่ว่าวันนี้เล่นดีครับวันนี้เล่นดี เดี๋ยวรอรอรอเก็บชัยชนะวันหลังกันแล้วกัน อาจารย์ด่วนยังรอได้ยังรอได้อยู่ โอเคครับครับเชิญสบายอาจารย์
ลงมาหน่อย